คุณเคยสงสัยไหม ถ้าวันหนึ่งคุณกำลังทำสิ่งที่คิดว่าไม่มีใครเห็น แต่คนที่ไม่ควรเห็นกลับเข้ามาโดยบังเอิญ เธอสาวยากจนที่เต้นอยู่ในห้องเพื่อน ไม่รู้เลยว่าพี่ชายซีอีโอสุดหล่อของเธอ ยืนมองอยู่ตรงหน้าประตู และเพียงหนึ่งสายตา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตลอดกาล คุณอยากรู้ไหมว่า เกิดอะไรขึ้นต่อไป ความใกล้ชิดความลับและความรักครั้งแรก ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในไม่กี่นาทีข้างหน้า ห้องเพื่อนของเธอเต็มไปด้วยแสงนีออนอ่อนๆ เสียงเพลงจังหวะช้าๆสาดสะท้อนกำแพงสีขาว เธอสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มเคลื่อนไหว ร่างกายเธอสัมผัสกับจังหวะดนตรีอย่างอิสระ ผมยาวของเธอสยายไหวตามการเคลื่อนไหว เธอไม่ทันสังเกตว่าประตูห้องเปิดออก แสงจากข้างนอกสาดเข้ามา ชายหนุ่มสูงใหญ่ยืนอยู่ตรงกรอบประตู ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ สายตาของเขาจับจ้องเธอเหมือนถูกสะกด หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทันที ร่างกายชะงักค้างกลางจังหวะ ความอับอายผสมกับความตื่นเต้น แต่บางอย่างในสายตาของเขาทำให้เธอใจอ่อนลง เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมากระทบจมูกเธอ เสียงหัวใจเต้นดังในห้องเงียบ เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และความรู้สึกบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้น สายตาของเขาอบอุ่นและอ่อนโยน เขาไม่พูดอะไรเพียงยืนมองอย่างจดจ่อ เธอรู้สึกเหมือนเขาเข้าใจทุกความรู้สึกของเธอ แต่ความตื่นเต้นยังคงล้นจนแทบหายใจไม่ออก และทุกการเคลื่อนไหวของเธอดูเหมือนจะดึงดูดเขาให้เข้าใกล้มากขึ้น ร่างของเธอเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ช้าลงอย่างระมัดระวัง เธอสามารถรู้สึกถึงสายตาของเขาที่ลุ่มลึก มันไม่ใช่สายตาของผู้ชายแค่ชื่นชม แต่เหมือนสายตาของคนที่เพิ่งค้นพบความงดงามโดยไม่คาดคิด มือของเธอสั่นเล็กน้อย ผิวสัมผัสความอุ่นของห้องกลับเย็นลงทันใด หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก แต่เธอยังคงเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงเบาๆ ราวกับดนตรีเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเธอกับเขา เขาเดินเข้ามาอีกก้าว ทุกย่างก้าวของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูด มือเขายื่นออกมาช้าๆ แต่ไม่แตะต้องเธอ เพียงแต่การปรากฏตัวของเขาทำให้ห้องเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง เธอเริ่มสังเกตถึงรายละเอียดรอบตัว แสงไฟสะท้อนบนพื้นไม้ ลมพัดผ่านหน้าต่างทำให้ผมของเธอไหว และน้ำหอมของเขาเหมือนคลอเบาๆรอบห้อง ทุกความรู้สึกผสมผสานกันจนแทบทำให้เธอสูญเสียตัวเอง เธอหันไปมองเขาเต็มตา รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าของเขา รอยยิ้มที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และในขณะเดียวกันก็ทำให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอสวยมาก เขาพูดออกมาเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เสียงของเขาเหมือนดนตรีอีกชนิดหนึ่งทำให้ทุกเส้นประสาทของเธอสั่นไหว เธอพยายามกลั้นยิ้มแต่ไม่สามารถทำได้ เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ถอยตาม ร่างของเขายังคงอยู่ใกล้เธอพอดี เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เป็นสัญญาณให้เขาเข้าใกล้มากขึ้น และเธอก็ไม่อยากหยุดมัน ดวงตาของเธอและเขาสบกัน ทั้งสองรู้สึกถึงแรงดึงดูดอย่างแรงกล้า เหมือนโลกนี้เหลือเพียงแค่พวกเขา เสียงเพลงรอบตัวเริ่มจางหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของทั้งคู่ เธอเริ่มสูดลมหายใจลึกๆ ร่างกายเริ่มอ่อนแรงเล็กน้อยจากความตื่นเต้น แต่เขาก็ยื่นมือออกมาอีกครั้ง คราวนี้มือเขาแตะเพียงฝ่ามือของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ความอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่าง ไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คำพูดเพียงสั้นๆแต่มีพลัง ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย และเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความใกล้ชิดนี้ทำให้เธอลืมทุกความกังวล ลืมความอับอายที่เคยรู้สึกเมื่อเริ่มเต้น ร่างกายของเธอเริ่มตอบสนองต่อความรู้สึกใหม่ หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกลมหายใจและทุกการเคลื่อนไหวเชื่อมโยงระหว่างสองคน เธอเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่แค่ความดึงดูดทางร่างกาย แต่เป็นความรู้สึกรักแรกพบที่ลึกซึ้ง เหมือนเขาเข้าใจเธอโดยไม่ต้องพูดอะไร และเธอก็รู้สึกว่าเธอเข้าใจเขาเช่นกัน เขาเอนตัวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้เพียงไม่กี่นิ้วจากเธอ ลมหายใจของเขากระทบแก้มของเธอ หัวใจเธอเหมือนจะหยุดเต้นชั่วคราว และทุกสิ่งรอบตัวก็เงียบลง เธอเบิกตากว้าง สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน เธออยากจะขยับเข้าไปหาเขา แต่ก็กลัวว่าความใกล้ชิดจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย แต่เขากลับยิ้มอ่อน และรอเพียงให้เธอเลือก ความตึงเครียดในอากาศเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว ดวงตาของทั้งสองจับจ้องกันไม่กระพริบ และในขณะนั้นเหมือนเวลาหยุดหมุน ทุกอย่างในห้องหายไป เหลือเพียงความรู้สึกอบอุ่น และแรงดึงดูดระหว่างพวกเขา ความเงียบที่อบอุ่นค่อยๆแผ่ซ่านในห้อง เสียงเพลงเริ่มกลับมาเบาๆคลอหลังจากความตึงเครียดจางลง เธอเริ่มสังเกตถึงแสงไฟที่สะท้อนบนใบหน้าของเขา เงาของเขาและเธอทาบทับกันบนพื้นไม้ เหมือนโลกนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตัวพวกเขาเพียงสองคน มือของเขาเลื่อนมาจับมือของเธออีกครั้ง ราวกับขออนุญาตให้เข้าใกล้ แต่เธอกลับรู้สึกว่ามือของเขาอบอุ่นมาก สัมผัสนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบกระโจนออกมา และทุกครั้งที่เขาขยับมือเธอก็รู้สึกเหมือนคลื่นพลังไหลผ่านร่าง เธอสวยมากจริงๆ เขาพูดเสียงเบาราวกับกลัวคำพูดจะหายไป เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง ดวงตาของเขาเปล่งประกายแปลกๆ เหมือนเห็นบางสิ่งในตัวเธอที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน เธอยิ้มอายๆ แก้มร้อนขึ้นทันที แต่แทนที่จะถอยหนีเธอกลับอยากจะเข้าใกล้เขามากขึ้น ดวงตาของเธอสบกับเขาอีกครั้ง และในขณะนั้นเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน เขาเอนตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม ลมหายใจของเขากระทบแก้มของเธออย่างเบามือ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอสามารถรู้สึกถึงความอบอุ่นของเขา และทุกสัมผัสเล็กๆก็ทำให้เธอแทบละลาย ไม่ต้องกลัวนะ เขาพูดเสียงต่ำแต่อ่อนโยน ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยที่สุดในโลก ร่างของเธอเริ่มคลายความตึงเครียด แต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งขึ้น เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา และเห็นรอยยิ้มบางๆที่เต็มไปด้วยความจริงใจ สายตาของเขาจับจ้องเธออย่างอ่อนโยน เหมือนจะบอกว่าเขารอเพียงเธอให้ก้าวเข้ามาใกล้ เธอไม่ลังเลอีกต่อไป ร่างของเธอเริ่มเคลื่อนไหวไปหาเขา ทุกก้าวเหมือนช้าแต่หนักแน่น มือของเธอสอดเข้ากับมือของเขาอย่างอัตโนมัติ ทั้งสองสบตากันอย่างลึกซึ้ง และในวินาทีนั้นโลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้มากขึ้น จมูกของทั้งสองแทบชนกัน เสียงหัวใจของพวกเขาดังประสานกัน และเธอก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน มันเป็นความรู้สึกลึกล้ำกว่าความรักแรกพบ เธอสามารถสัมผัสถึงอุณหภูมิร่างกายของเขา สัมผัสถึงลมหายใจอุ่นๆบนแก้ม ทุกความรู้สึกช่างสดชื่นและตื่นเต้น เหมือนโลกนี้มีเพียงแค่เธอและเขา และเวลาทุกวินาทีหยุดนิ่ง เขาเอื้อมมือมาลูบแก้มเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้เธอใจเต้นแรงยิ่งขึ้น รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นใจ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวสว่างขึ้น และหัวใจเธอก็เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน สายตาของเธอจดจ่อกับเขา และทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยพลังดึงดูด เธอสามารถรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆของหัวใจเขา และมันทำให้เธออยากก้าวเข้าไปใกล้มากขึ้น เธอเอียงหัวเล็กน้อย และเขาก็โน้มตัวเข้ามาอีกครั้ง เสียงหัวใจของเธอดังสะท้อนในห้อง ลมหายใจของทั้งสองสับสนผสมกัน และในที่สุดเธอสามารถรู้สึกถึงความใกล้ชิดที่แท้จริง มันไม่ใช่เพียงแค่ความดึงดูดทางกาย แต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและอบอุ่น เหมือนเขาเข้าใจเธอโดยไม่ต้องพูดอะไร เธอเอามือแตะไหล่ของเขาเบาๆ เขาเอื้อมมือมาสอดเข้ากับมือเธอ สัมผัสนั้นอบอุ่นและมั่นคง ราวกับทุกอย่างรอบตัวหายไป เหลือเพียงแค่เธอและเขาในโลกนี้ ทุกสายตาที่สบกันเต็มไปด้วยความหมาย และทุกลมหายใจเหมือนเป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องพูด เธอรู้สึกว่าเธอสามารถไว้วางใจเขาได้ทั้งหมด และเขาก็รู้สึกเหมือนกันกับเธอ ความตื่นเต้นและความอบอุ่นปะปนกัน หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา แต่เธอก็รู้สึกถึงความสุขลึกๆ ราวกับโลกนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วงเวลาเพียงสองคน เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาอยู่ใกล้กับเธอ สายตาอบอุ่นและมั่นคง มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดทั้งใจ เธอไม่กล้าหลับตาแต่ก็ไม่อยากละสายตา เธอสัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน ความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านทั่วร่าง เสียงเพลงในห้องค่อยๆกลายเป็นพื้นหลัง และในที่สุดหัวใจของเธอก็พร้อมเปิดกว้าง รับความรักครั้งแรกที่แท้จริงอย่างเต็มใจ เขาเอียงหน้ามาใกล้ยิ่งขึ้น ริมฝีปากของพวกเขาเกือบแตะกัน หัวใจเต้นแรงเกินจะทน และเธอรู้ว่าในวินาทีนั้น โลกทั้งใบอยู่ในมือของเขา และเธอก็พร้อมให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอ เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง ลมหายใจอบอุ่นของเขาไหลผ่านปลายจมูก ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวเธอก็สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูด ร่างของเขาเอนเข้ามาใกล้ และครั้งนี้เขาแตะมือเธอเบาๆ ความอบอุ่นของมือเขาไหลเข้าสู่ร่างของเธอ ทำให้หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา แต่เธอก็ไม่ถอยหนี เพราะบางอย่างในสายตาของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย เธอสวย น่ารักมากจริงๆ เสียงเขาเบาและมั่นคง เหมือนบอกทุกความรู้สึกโดยไม่ต้องอธิบาย เธอยิ้มอายๆ ใบหน้าร้อนขึ้นทันที แต่ใจกลับเบิกบานอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอก้าวเข้าหาเขา ร่างกายเริ่มสัมผัสความอบอุ่นของเขา ลมหายใจของเขาเริ่มปะปนกับลมหายใจของเธอ และเธอก็รู้สึกเหมือนโลกนี้หยุดหมุน เสียงเพลงค่อยๆจางเบาลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของพวกเขาทั้งสอง ดวงตาของเขาจับจ้องเธออย่างลึกซึ้ง เธอสามารถเห็นทุกความจริงใจ ทุกความรู้สึกอบอุ่นที่เขาเก็บไว้ มันทำให้เธออยากเปิดใจมากยิ่งขึ้น และความรู้สึกนั้นก็ซึมซาบเข้าสู่หัวใจของเธอ เขาโน้มตัวเข้ามาอีกนิด ใบหน้าของเขาอยู่ใกล้เพียงไม่กี่นิ้วจากเธอ ลมหายใจของเขากระทบแก้มเธอเบาๆ ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเป็นเท่าตัว และทุกสัมผัสเล็กๆของเขาทำให้เธอใจสั่น ไม่ต้องกลัวนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น มือเขายังคงจับมือเธอแน่น และเธอก็สามารถรู้สึกถึงความมั่นคง ราวกับเขาเป็นที่พึ่งพิงของเธอในโลกนี้ เธอเอียงหัวเล็กน้อย และเขาก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากของเขา เธอสามารถรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่เขามอบให้เธอโดยไม่ต้องพูดอะไร สายตาของเธอจดจ่อกับเขา หัวใจเธอเต็มไปด้วยความหวัง ทุกลมหายใจที่เธอสูดเข้า เหมือนเป็นสัญญาว่าจะให้ความรักนี้ดำเนินไป และทุกครั้งที่เขาขยับเธอก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้าน เขาเอียงหน้ามาใกล้ยิ่งขึ้น และครั้งนี้ริมฝีปากของเขาเกือบแตะริมฝีปากของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ความรู้สึกทั้งหมดล้นทะลัก ทั้งความตื่นเต้นความอบอุ่นและความรัก เธอค่อยๆปิดตา ลมหายใจสั้นๆของเธอผสมกับลมหายใจของเขา และในวินาทีที่เธอพร้อม ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆ ความรู้สึกอบอุ่นและหวานชื่นแผ่ซ่าน หัวใจทั้งสองเต้นพร้อมกันเป็นจังหวะเดียว โลกทั้งใบหายไป เหลือเพียงความรู้สึกของพวกเขา สัมผัสของเขาอบอุ่นและมั่นคง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นเพียงเงาลางๆ และเธอก็เต็มไปด้วยความสุขลึกๆ เหมือนว่าทุกอย่างในชีวิตเธอรวมตัวกันในวินาทีนั้น เขาค่อยๆถอนริมฝีปากออก แต่ยังคงอยู่ใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน เธอรู้สึกได้ถึงความตั้งใจและความจริงใจ และหัวใจเธอก็เต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เธอเปิดตาขึ้น สบสายตากับเขา และทุกคำพูดเหมือนไม่จำเป็นอีกต่อไป เพราะสายตาของพวกเขาได้สื่อสารทุกอย่างแล้ว ความรู้สึกความหวังและความรัก ทุกอย่างชัดเจนและแน่นแฟ้น เขาเอื้อมมือมาลูบผมของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นอบอุ่น และเต็มไปด้วยความห่วงใย เธอเอียงหน้าเข้าไปในมือเขา หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสุข เหมือนโลกนี้อยู่ในกำมือของเขา และเธอก็พร้อมมอบหัวใจทั้งหมดให้เขา เพลงในห้องค่อยๆกลับมามีเสียง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกถึงจังหวะเพียงอย่างเดียว ทุกโน้ตเหมือนสะท้อนอารมณ์ของพวกเขา ทุกท่วงทำนองเชื่อมโยงหัวใจทั้งสองเข้าด้วยกัน เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธออีกครั้ง ครั้งนี้ยาวนานกว่า อบอุ่นกว่า และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยมีใครให้เธอมาก่อน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่เธอก็ไม่รู้สึกกลัว เพราะเขาอยู่ตรงนั้น อบอุ่นและมั่นคง และทุกสัมผัสของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดทั้งใจ สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขา และทุกลมหายใจของพวกเขาสอดประสานกัน ความรู้สึกอบอุ่นและตื่นเต้นเข้ามาปะปนกันทำให้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเอียงหน้ามาใกล้ ลมหายใจร้อนของเขากระทบแก้มเธอ และครั้งนี้เธอไม่ถอยหนี เธอพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะยอมรับความรักครั้งแรกที่แท้จริง มือของเขายังคงจับมือเธอแน่น ราวกับสัญญาว่าจะไม่ปล่อย ทุกสัมผัสทุกสายตาทุกรอยยิ้ม เป็นสัญญาแห่งความรักที่แท้จริง และหัวใจของเธอก็พร้อมที่จะตอบสนอง เธอสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง และครั้งนี้เธอรู้สึกถึงความสุขเต็มๆ ทุกความกลัวและความไม่แน่ใจหายไป เหลือเพียงความรักความอบอุ่นและความตื่นเต้น เหมือนโลกนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อพวกเขาเพียงสองคน เขาโน้มหน้าเข้ามาอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอ ความรู้สึกอบอุ่นและหวานชื่นแผ่ซ่าน หัวใจทั้งสองเต้นพร้อมกันเป็นจังหวะเดียว โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เหลือเพียงพวกเขาและความรักครั้งแรก หลังจากช่วงเวลาที่ทั้งสองอยู่ใกล้กัน เขาและเธอถอนริมฝีปากออกอย่างช้าๆ แต่สายตายังคงจับจ้องกันอย่างไม่ละสายตา รอยยิ้มอ่อนๆปรากฏบนใบหน้าทั้งคู่ อบอุ่นและเต็มไปด้วยความพอใจ เธอเอนตัวไปพิงไหล่เขา หัวใจเต้นแรงแต่กลับรู้สึกสงบ เหมือนทุกความวุ่นวายในโลกนี้ถูกละทิ้ง เหลือเพียงแค่พวกเขาและความรักที่เริ่มเบ่งบาน เขาลูบผมของเธอเบาๆ และกระซิบเบาๆใกล้ใบหูเธอ ฉันจะอยู่ตรงนี้เสมอไม่ว่าทุกอย่างจะเกิดอะไรขึ้น เธอยิ้มและซบหน้าเข้าหาเขา รู้สึกถึงความมั่นคงและอบอุ่น ทุกความรู้สึกสับสนความตื่นเต้นความกลัว แปรเปลี่ยนเป็นความสุขที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน แสงนีออนอ่อนๆในห้องสาดเข้ามา สะท้อนบนใบหน้าและดวงตาของทั้งคู่ ห้องที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงและความอบอุ่น กลายเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาแห่งความรักครั้งแรก เขาและเธอนั่งลงข้างกัน มือยังสอดประสาน หัวใจของทั้งสองเต้นพร้อมกัน และเธอรู้ว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ในวันนี้พวกเขามีความรักที่แท้จริง ความรักที่เริ่มจากความใกล้ชิดและความเข้าใจ และในที่สุด รอยยิ้มของทั้งคู่ก็กลายเป็นคำตอบ ว่าทุกอย่างลงตัวอย่างสมบูรณ์ ความรักครั้งแรกนี้จะเป็นความทรงจำที่อบอุ่น อยู่ในหัวใจของพวกเขาตลอดไป